ถ่ายรูปกับยายหน่อย
หนึ
แล้ว bye bye ยายด้วยหอมยายดิหอมยายหน่อย
่ งสอง ขอบคุณนะแม่
ไม่เป็นไรลูกมารักหนูนะรักน้องลินด้วยนะ
แข็งแรงแข็งแรงนะ
ฝากคิดถึงป้ามาด้วยป้ามาด้วยนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ ต้องหันหลังเข็นเพราะว่า เข็นทางนี้ขามาโดนขามาก็บ่น บ่นตลอด ชื่นชมการเช็คอินคือการตรวจคนเข้าออกเมืองคือเร็วมากๆเร็วจนรู้สึกว่าง ซื้อเบอร์เกอร์ไปดีกว่าไหมนะ
じゃあいい子でね、お願いしますね。バイバイ。待ってるよ。
<laughs> อ่า ครัวสั่งโอเค
ยายอยู่ข้างนอกเหรอ
อะไรนะ
ยายอยู่ข้างนอกเหรอ
ตามยายสิยายไม่ได้ยิน
ยายอยู่ข้างนอกเหรอ
สำเนียง Go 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 โอเค แล้วมองเห็นเครื่องบินไหมลองดูสิ เห็นเครื่องบินไหม ข้างนอก จะล็อกเหรอล็อกเหรอคะ bye bye ประเทศไทยแล้ว bye bye อย่ารีบเหรอ นอนไปแป๊บเดียวใช่ไหม นอนไปแป๊บเดียวเอง
Parking spot. Please remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt sign is off. Thank you.
ใช่ใช่สีฟ้าด้วย มีสีฟ้าด้วยใช่ไหม อันนี้สีอะไรคะ สีขาว ถึงแล้วมารอกระเป๋าแล้ว ค่ะ จัง จัง นี่ระวังด้วย เดินทางนี้หลบขวามาค่ะ
이 열차는 나리타 엑스프레스 신주쿠행 열차입니다.
พนักงาน พนักงาน โชเวลหรือเปล่าสีเหลือง เอามาใส่พร้อมกันได้ไหม เอาลงไป เก็บดีๆนะ ใครก็ไม่รู้
自由席は1号車から6号車と15号車、16号車です。7号車、11号車から14号車は普通車指定席です。グリーン券をお持ちでないお客様など、8、9、10号車の通り抜け、デッキのご利用はご遠慮いただいております。This train こだま717 bound for 名古屋。
กาโฟฮี
Welcome to the Shinkansen. This is the Kodama Super Express bound for Nagoya. We will be stopping at all stations before arriving at Nagoya Terminal. Cars 1 through 6, Itoa lines, please change trains here at Atami. We
จะถึงแล้วถึงบ้านแล้วจะเจอป๊าป๊าแล้วดีใจไหม
เปิดประตูยังไง
เขาเปิดให้เราไม่ได้เปิดเอง ได้ค่ะ ไปเลย ขอบคุณนะคะ บอกที่นั่นขอบคุณนะคะพาลินจังมาถึงบ้านแล้วใช่ไหม นี่เดี๋ยวเจอป้าป้าก่อนเห็นป้าป้ากันเราไปเข้าห้องน้ำกันก่อน
ไปไหน
เห็นป้าป้ายัง เห็นป้าป้าไหม ไปห้องน้ำ
ไปตกเลย
ไปห้องน้ำเดี๋ยวไปห้องน้ำกันก่อน วาย
ไม่ไหว
หัวทิ่ม
ลูกที่ไหว
หัวทิ่ม
นกที่หัวทิม
ใช่ใช่
หัวทิมไปเลย หัวทิม
มาแล้วชุบปปชุบปป เจอป้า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 
ก็ไป
ป้าป้าอยู่ไหนเนี่ย
ไป
ตะโกนเรียกสิ
ป้า
おかえりなさい。
パパ抱っこと言ったでしょ。
うん、抱っこするよ。行くよ。せーの。いや。
<laughs>
タイでもいろいろ乗った、ブンブン。向こうはなんか
自分のベビーカーだけどね。
ああ、ベビーカーか。
おむつ交換いいですか？おむつ交換。ポッピポッピの人。ポッピポッピの人。うん。いいよ、一緒に撮る？はい。せーの。よいしょー。よし。あ、サーモンも来ましたよ。どうぞ。
サーモン何？
うん。せーの。よいしょー。あ、これもそうですね。これも取っちゃいましょ
リンちゃん取っちゃう。
う。うん。せーの。よいしょ、上手。はい、たくさん来ました。
これもじゃない？
これはね、あ、そうだね。ちょっと取っちゃいましょう。せーの。よいしょー。
取っちゃうね。
え、これも？これも？
え、
これも？
わかんない。頼んだ？頼んだ？
あ、ちょっと待って。
それが違うのとたた。
いや、それは。
เอาไปอยู่ข้างล่าง
มาทำอะไรอ่ะ
แมวไม่รู้แมวอยู่หรือเปล่า เราต้องเดินไปดูว่าเขาอยู่หรือเปล่า อ้าว ไม่เดินไปเองแล้วเหรอ เดินไปเองสิ ไม่เดินไปเองเข็นกลับแล้วนะ เดินเดินเดินเยอะๆ
これこれ。
歩いて歩いて。เข้าบ้านก่อนนะ หนูไม่เหนื่อยบ้างเหรอมาอยากนอนมากแล้วเนี่ย เรียนจัง จัง